สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบเบื่อกันเลยนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้และแชร์ประสบการณ์กัน วันนี้นะครับ ผมก็มีเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขา จากบัตรประชาชนมาเป็นของสะสมอันสูงค่า ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปแผนที่ของประเทศไทยนะครับ และมีการตอกชื่อย่อจังหวัดและหมายเลขประจำตัวลงในแต่ละเหรียญ เพื่อใช้เป็นหมายเลขประจำตัวสำหรับชาวเขาของแต่ละคน เมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีก่อน ประเทศไทยประสบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด การปลูกพืชเลื่อนลอยของชาวเขาทางภาคเหนือ อีกทั้งถือเป็นช่วงสงครามความเชื่อเรื่องคอมมิวนิสต์ ที่ลามไปทั้งภูมิภาคอาเซียน ด้วยพระราชอัจฉริยภาพที่กว้างไกล ด้วยการให้ชาวเขาสามารถยืนด้วยตัวเองและหยุดการอพยพย้ายถิ่น เพื่อลดปัญหาเหล่านี้ พระองค์ทรงเสด็จเยือนพระสกนิกรของพระองค์หลายหลายครั้ง โดยทุกครั้งทรงนำการเพาะปลูกพืชผักเมืองหนาวไปแนะนำให้กับพวกเขา ทำให้สงคราม การเพาะปลูกยาเสพติด และการทำไร่เลื่อนลอยในเมืองไทยยุติลงได้ ข้อมูลเหรียญประจำชาวเขาตอกจังหวัดจำนวนผลิต หนึ่ง กำแพงเพชรตอกกพจำนวน เก้าสิบสอง เหรียญ สอง ประจวบตอกบขจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ สาม เพชรบุรี ตอกพบจำนวนการผลิต สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ สี่ เลย ตอกลอย จำนวนการผลิต เจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญ ห้า ลำพูน ตอกลพจำนวนการผลิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เหรียญ หก อุทัยธานี ตอกอนจำนวนการผลิต หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง เหรียญ เจ็ด เพชรบูรณ์ ตอกพอช จำนวนการผลิต หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แปด พิษณุโลก ตอกพอรอ จำนวนการผลิต หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ เก้า ราชบุรี ตอกรอบอ จำนวนการผลิต สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เหรียญ สิบ ลำปาง ตอกรอปอ จำนวนการผลิต สามพันหนึ่งร้อยสี่ เหรียญ สิบเอ็ด น่าน ตอกนอนอ จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ สิบสอง ตาก ตอกตอก จำนวนการผลิต สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า เหรียญ สิบสาม เชียงราย ตอกชร จำนวนการผลิต สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก เหรียญ สิบสี่ แม่ฮ่องสอน ตอกมส จำนวนการผลิต สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญ สิบห้า เชียงใหม่ ตอกชม จำนวนการผลิต สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ สิบหก ไม่ตอกจำนวน ห้าหมื่นหกพัน ยี่สิบสอง เหรียญ สุโขทัยตอกสอทอหายากมากๆ โดยรวมแล้วเหรียญมีจำนวนผลิต สองแสน เหรียญเศษๆเท่านั้น ถ้าเทียบกับคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคน เหรียญชาวเขาถือว่าหายากมากในเวลานี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง
ราคาก็พุ่งสูงถึงหลักพันกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่กดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ